สวัสดีครับ พาน้องบอสน้องเบสมาให้อาหารป่านะครับผ่อนคลายสบายๆชิลๆหน่อยนะครับ ยามเย็นอย่างนี้เหมาะอย่างยิ่งที่จะต้องอยู่กับลูกกับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักผ่อนคลายใช้ชีวิตนะครับอย่าเคร่งเครียดมากจนเกินไปเพราะเราเคยเคร่งเครียดเคยหนักเคยท้อแท้หดหู่เยอะแยะมากมาย นะครับเราก็เลยรู้ว่าที่จริงแล้ว ในจุดที่เราจะ มีช่องทางมีทางออกเจอแสงสว่างเนี่ยเราจะต้องผ่อนคลาย
ดูรถด้วยนะลูกดูซ้ายดู
โอเคนะผ่อนคลายแล้วใช้ชีวิตเดี๋ยวเราจะมาแบ่งปัน เคล็ดลับการขายบ้านที่ดีของเจรถ นะครับสวัสดีครับเสียเย้ นะครับเสียทีมงานที่น่ารักของเรานะครับขอแสดงความยินดีด้วยเร็วๆนี้จะ มีบ้านใหม่อีกหนึ่งหลัง <laughs> มีบ้านใหม่ในความหมายนี่คือหมายถึงสร้างบ้านใหม่นะครับสร้างครอบครัว ไม่ใช่ว่ามีบ้านหลังใหม่ ไม่ใช่นะ สวัสดีครับพี่จูนเป็นไงบ้างครับโอเคไหมครับ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับลูกค้า ลูกค้ามาดูบ้าน แล้วลูกค้าชอบมากๆแล้วลูกค้าชอบมากๆนะครับชอบบ้านเรามากๆและอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบคือเจ้าของโครงการ และอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าชอบคือเจ้าของโครงการสวัสดีครับคุณบัณฑิตในหัวของเรานะครับเป็นไงบ้างครับหน้างานถึงไหนแล้วโปรเจกต์เป็นไงบ้าง และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆที่ลูกค้าชอบคือชอบเจ้าของโครงการ เราก็เลยจะมาสอบถามเจรถสั้นๆง่ายๆว่าเจรถมีเคล็ดลับมีเทคนิคอะไร ที่ทำให้ลูกค้าชอบเจ้าของโครงการหมายถึงชอบการสื่อสารชอบนิสัยใจคออะไรอย่างนี้นะครับเขามีเคล็ดลับยังไง เอาแบบสดๆวันนี้เลยนะที่เขาได้คุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าพาใครมาด้วยยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกับเจรถกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจ รถ
สวัสดีค่ะ
พอดีทีมงานเราอยากที่จะรู้เคล็ดลับเทคนิคเรื่องของการขายบ้านเนาะว่ายังไงถึงขายดีโอ้โหจองล่วงหน้าไปเฟสใหม่ๆตลอดเวลาเลย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยกตัวอย่างของลูกค้าวันนี้ที่มาดูบ้าน
ที่น่ารัก
เขามากี่คนครับวันนี้
วันนี้มาทั้งหมดเดี๋ยวนะคะ4 6 คน
มา6คน
ครอบครัวนี้น่ารักมา 6 ท่าน
ครอบครัวนี้มี คู่สามีภรรยา
คุณแม่
แล้วคุณแม่
น้องชาย
น้องชาย
แล้วก็บุตรอีก2 ท่าน
ลูกของเขาลูกของเขาอีก2คน
ลูก ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งไหนที่เราทำให้ลูกค้าประทับใจได้หรือว่าลูกค้าชอบ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องดูบุคลากรที่มาก่อนนะคะ ว่ามีใครบ้างถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอดีเคสที่ผ่านมาลูกค้ามาตอนเที่ยงถึงบ่ายอากาศก็อ้าวก็คือร้อนอย่างแรกเลยนะคะ ที่เราจะทำเลยก็คือเขามีคุณแม่มาด้วยเด็กน้อยด้วยนะคะหาที่ร่มให้เร็วที่สุดนะคะแล้วค่อยพูดอย่างอื่นให้ลูกค้าเข้าสู่จุดที่เขาผ่อนคลายรีแลกซ์มากที่สุดก่อนนะคะหลังจากนั้น
เบิร์ต
ก็เชิญชม
พาน้องเข้าห้องน้ำหน่อยลูกดูรถด้วย
ลูกค้าค่ะดูบ้านนะคะให้เขาดูเขาเรียกว่าทุกมุมเลยตามที่ลูกค้าอยากดู
เอาละ
ยังไม่พูดถึงเรื่องการจองการขายใดๆทั้งสิ้นให้ลูกค้าชมบ้านให้เต็มอิ่มก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวลูกค้าจะมีคำถามกับเราเองในสิ่งที่เขาอยากทราบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราคาโปรโมชั่นนะคะหรือว่าของแถมต่างๆแล้วก็เขาเรียกว่า ขั้นตอนการ ยื่นสินเชื่อลูกค้าก็ถามเหมือนกันเรทการส่งอะไรต่างๆแต่ที่สำคัญจุดในส่วนของรถนะคะเวลาคือชอบเวลาลูกค้าพาคุณพ่อคุณแม่มาด้วยเรารู้สึกว่าการตัดสินใจมันง่ายขึ้นเยอะเลยเพราะว่าการที่เขาพาคุณแม่คุณพ่อมาเนี่ยแสดงว่า 80% คือเขาอยากได้บ้านอยู่แล้วและเอาผู้มีพระคุณมาร่วมตัดสินใจในการซื้อของชิ้นนี้ค่ะ รถเชื่ออย่างแน่นอนว่าน่าจะมีเพื่อนๆเราหลายโครงการเหมือนกันนะคะที่เอาเหมือนคุณพ่อคุณแม่มาดูบ้านด้วยที่จะในการซื้อบ้าน ในส่วนของรถที่รถได้พูดคุยกับ
ว่าจะถือนี่จะลูก
เขาเรียกว่าทางลูกค้าวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับนี่อาหารเรามาแล้วอาหารเรามาแล้ว เรามาวางมัจฉานะครับ เดี๋ยวรับอาหารเดี๋ยวรับอาหารเดี๋ยวเราถือเลย
เคสไม่ต้องเลย เดี๋ยวชมบรรยากาศ รถเก็บโทรศัพท์ไปลูก น้องนะ ค่ะ
ดูสิ
นี่ก็บรรยากาศเสิร์ฟอาหารนะคะเสิร์ฟทางเรือค่ะร้านนี้
หน้าเตา มาแล้วก็เองมาด้วยนะ ลืมเตาลืมเตานี่ปลาช่อนแป๊กซะ
ค่ะ
ลืมเตาลืมเตาทีมงานลืมเตา
เขาลืมเตาลูกเดี๋ยวมาใหม่ครับ
วันนี้เรามากิน สวนอาหารวังมัจฉากันนะครับนี่ปลาช่อนแป๊ะซะลืมเตาลืมเตา
ค่ะ
โดนปกคลุมด้วยผักกระเฉด โอเคเจรถต่อนิดนึงครับ
ค่ะก็คือเคสวันนี้ลูกค้าตัดสินใจที่จะมีบ้านอยู่แล้ว 100% แต่สิ่งที่รถจะถามลูกค้าก็คือ หลังจากลูกค้าดูบ้านเสร็จเราต้องถามแน่นอนว่าเป็นไงคะชอบไหม สิ่งนี้เราต้องถามลูกค้าด้วยนะคะว่าเขาชอบไหมโอเคไหมกับบ้านของเราทำเลของเราที่อยู่ตรงนี้ค่ะ พูดคุยกันไปสักพักหนึ่งคุณแม่ก็บอกว่าชอบทุกอย่างเลยแต่จริงๆในใจลึกๆของคุณแม่ค่ะ อยากได้เฟสที่เหมือนว่าติดถนนใหญ่เส้นหลัก
อยากได้หลังแรกๆ
อยากได้หลังแรกอะค่ะหลังแรกหรือว่าติดถนนใหญ่อะไรประมาณนี้
หลังแรกราคาก็จะแตกต่างน้อย
แล้ว หลังแรกราคาแตกต่างไม่เกี่ยวค่ะอันนี้คือลูกค้าไม่ได้ติดประเด็นเรื่องราคาแต่ว่าเขาบอกความต้องการตรงนี้มานะคะแต่ในส่วนของเราก็สามารถที่จะตอบสนองคือลูกค้าทุกฟังก์ชันอยู่แล้วนะคะตรงนี้
<laughs> เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับมาละของ นี่เสิร์ฟอาหารทางเรือนะครับโอ้ เขาจะเสิร์ฟอาหารทางเรือ สวนอาหารวังมะฉานนั่งผ่อนคลายให้อาหารปลานะครับมี ขนมปังให้อาหารปลาได้ผ่อนคลายได้บรรยากาศดีชิลๆสบายๆเขายังไม่คิดว่าจะมา ซุ้มเรายังไม่มา
ค่ะ
อีกนิดนึงครับสวัสดีครับคุณวีระเดชคุณเจโต้คุณพรศักดิ์คุณกรชัยคุณนิตยาทีมงานเราทุกคนเสียด้วยนะครับ
ค่ะ ทีนี้เขาเรียกว่าพอเราทราบความต้องการของลูกค้าแล้วเราก็จะต้องสนองนิดอะค่ะก็คือเราได้รับโจทย์จากลูกค้าแล้วแหละว่าเขาต้องการประมาณนี้นะคะ
เขาต้องการวันนี้โอเค
ใช่
ย้อนกลับมาทำไมลูกค้าถึงประทับใจในตัวเจรถ
<laughs> ลูกค้าก็บอกว่าโอเคบ้านก็ชอบแล้วแต่ว่าก็ชอบเจ้าของโครงการด้วยเพราะว่า
เพราะเรามีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้าชอบตัวเจ้าของโครงการ
เราฟังลูกค้ามากกว่าขาย
อ๋อ
เราฟังความต้องการของเขามากกว่าที่จะขาย Product ของเราอย่างเดียว ก็คือเขาเรียกว่าเราทราบอย่างให้เราเปิดโอกาสนะคะให้ลูกค้า
นี่คือคีย์ ครับ เดี๋ยวครับแวะอีกนิดนึง วางไว้หน่อย ปลาช่อนแปะซะนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ หลักๆคือฟังลูกค้านะ
ก็คือคีย์ที่เราจะสรุปก็คือค่ะการขาย Product ไม่ว่าเราจะขายอะไรไม่ว่าจะขายบ้านหรือขายสินค้าอะไรเราต้องฟังเสียงหัวใจของลูกค้าจริงๆว่าสิ่งที่เขาอยากได้คืออะไรนะคะไม่ใช่เชียร์แล้วก็อยากขายแต่บ้านของตัวเองโดยที่ไม่ได้ตรงกับความต้องการของลูกค้าจริงๆรถคือจะเป็นคนที่ขายบ้านแบบว่าให้คนซื้อมีความสุขและต้องการมันจริงๆอย่างที่รถเคยแต่รถเคยบอก ในสัมมนานะคะลูกศิษย์ที่เคยมาสัมมนาสดของโค้ชเดี่ยวว่า เวลาคนไหนที่เขาอยากได้บ้านของเราจริงๆอะค่ะ มันจะส่งผลไปในการทำสินเชื่อ เขาจะส่งเอกสารให้เราอย่างง่ายดาย แตกต่างกับลูกค้าที่เขายังไม่อยากได้บ้านของเราจริงๆ
ให้ความร่วมมือ
การขอเอกสารก็จะยากมาก กว่าจะอ่านไลน์กว่าจะตอบคำถาม โทรไปก็ไม่รับ ซึ่งมันความรู้สึกมันจะคนละ moment เลย ซึ่งเคสนี้ลดเขาเรียกว่ารับลูกค้าทุกประเด็นเลยที่ทางคุณแม่ของลูกค้าเสนอมานะคะ แล้วเราก็คิดว่าเราสามารถที่จะปิด job ให้เขาได้นะคะ เคสนี้ก็คือคุณแม่ก็เขาเรียกว่าฝากการบ้านไว้ให้เราแล้วแหละ เพราะคุณแม่แล้วก็ครอบครัวก็อยากมาเป็นหนึ่งในครอบครัวของ Enjoy Home เหมือนกันนะคะ วันนี้ก็ได้รับปากคุณแม่แล้วว่าเดี๋ยวจะจัดให้อย่างสวยงามเร็วๆนี้นะคะ
หลังนี้ได้ดูแลกันแน่นอนนะครับเนาะ
ได้ดูแลกันแน่นอนนะคะ
หลังนี้ ได้มาเป็นลูกค้าของ Enjoy Home แน่น่อนนะครับ
ใช
Enjoy Home ได้ดูแลแน่นอนหลังนี้ โอเคขอบคุณเจ๊รถมากๆครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาหารมาอีกแล้วอาหารมาอีกแล้ว เดี๋ยวให้เจ๊รถไปรับอาหารนะครับ นี่เขาจะส่งทางเรือนะครับ
เสิร์ฟทางเรืออย่างเดียว
เราอยู่ที่ไหนนะบอส
เราอยู่ที่วังมัจฉาครับสวนอาหารวังมัจฉา
วังมะฉาโอ้สวนอาหารวังมะฉาโคราชนะครับ เส้นสุรา2อำเภอเมืองนครราชสีมา เมนูต่อไป
หอยเชอรี่
เป็น
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเนื้ออ่อนทอด กระเทียมนี่บอส
ใช่
แล้วก็นี่กุ้งเผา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 
อันนี้ปลามันจะเป็นชิ้นนะคะเพราะว่า
ได้ลูก
มันเป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค
น่ากิน
ปลาช่อนแปะซ่าของเราได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
อันนี้ปลาช่อนโคตรอร่อย
โอเคโหบรรยากาศนี่ครับจะเป็น คลองใหญ่คลองใหญ่แล้วก็มีซุ้มรอบๆคลองนะ ขับรถวนอ้อมพื้นที่ได้เลยนะครับ วังมัจฉา โอเคนะครับผมสรุปที่เจ๊รถ มาแบ่งปันให้กับทีมงานเรา ที่ทำให้ลูกค้าชอบในตัวท่านเจ้าของโครงการและอยากที่จะเปิดใจอยากที่จะแชร์ปัญหาต่างๆให้เรารู้ว่าเฮ้ยเขาต้องการอะไรเขามีปัญหาอะไรเพื่อเราจะได้วางแผนและแก้ปัญหาให้เขาถูกต้องเพราะว่าลูกเจรถฟังลูกค้ามาก นะครับเพราะว่าเราฟังลูกค้ามากกว่าที่เราจะขายอย่างเดียวที่เราจะจ้องแต่จะปิดการขายจ้องแต่จะให้เขาจองอย่างเดียว เราฟังเขา อย่างที่ผมเคยบอกไงเวลาที่เราฟังใครพูดฟังใครสื่อสารนะครับเรากลายเป็นผู้ฟังที่ดีแล้วเขาก็จะบอกเราว่า เราเนี่ย เป็นคู่สนทนาที่ดีคุยแล้วสนุก โอเคไหมเป็นคู่สนทนาที่ดีคุยแล้วสนุกทั้งๆที่เราก็ไม่ได้คุยอะไรมากมายนะแต่เขาได้คุยเขาได้ระบายเขาได้สื่อสารลองนำไปใช้ดูนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตพาน้องบอสน้องเมียกินอาหารอร่อยๆก่อนเจอกันในไลฟ์ต่อไปอย่างที่บอก ชีวิตของเรา ใช้ซะแล้วเจอกันในไลฟ์ต่อไปอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้การสร้างบ้านขายเริ่มจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดี1 ปี100 ล้านสวัสดีทีมงานเราทุกคนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย น้องบอสบ๊ายบาย
บายบาย
บอสบ๊ายบายครับนี่เบสบ๊ายบาย ไปอยู่ฝั่งนั้นเนี่ยบ๊ายบายฝั่งนั้น
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเค